จะพาเพื่อนมาปลูกผักชีใบเลื่อยเนาะ นี่ค่ะ หรือว่าผักชีฝรั่งนะคะ ก็ เราซื้อมาสอง สอง สองแพ็คนะคะ ก็ ก็จะได้ประมาณเท่านี้เนาะ เราก็ตัดเอาด้านบนนะคะ ไปทำกับข้าว ส่วนด้านล่างตรงนี้จริงๆก็ไม่มีประโยชน์อะไรนะ ถ้าเราทิ้งก็ ก็ไม่มีประโยชน์อะไรเนาะ เพราะฉะนั้นนะคะ เราก็จะนำเอาส่วนรากตรงนี้นะคะ มานำมาปลูกเหมือนเดิม แต่ว่าเราจะทำสองแบบนะคะ แบบแรกอะนะ เราก็จะใช้วิธีการตัดรากประมาณเท่านี้ แล้วก็แช่น้ำเอาไว้ จนเขามีรากงอกนะคะ แล้วเราค่อยเอาไปปลูกเนาะ ส่วนตัวนี้นะคะ เราก็จะตัดรากแบบนี้ แล้วก็เอาลงดินเลยนะคะ โดยที่เราไม่ต้องการ รอรากเนาะ สาเหตุที่เราเอาแช่น้ำเอาไว้แบบนี้ คือตอนที่เราซื้อมาเขามีอาการเหี่ยวนะคะ แล้วก็ อาการเหี่ยวของเขาเนี่ยก็คือ เยอะมากๆเลย เพราะฉะนั้นเราก็เอามาแช่น้ำเอาไว้เพื่อที่จะให้เขาเนี่ยนะคะ อิ่มตัวแล้วก็ให้เขาฟื้นตัวเร็วเนาะ เราจะเอา นี่ค่ะ ลงปลูกเนาะ เราจะปลูกบนระเบียงนะคะ ตรงนี้ก็คือมีแดดแต่ว่าแดด มันก็ไม่เต็มวันเนาะ เพราะฉะนั้น ต้นผักชีใบเลื่อยของเราเขาก็จะชอบแดดประมาณนี้นะคะ จริงๆแล้วเขาก็ไม่ชอบแดดเนาะ แดดประมาณสัก สามสิบเปอร์เซ็นต์ โอเคนะคะ ก็เลยจะเอามาปลูกในลงในกระถางนี้ ในกระถางนี้นะคะ ก็จะมีหลากหลายอย่างเลย ทั้งตำลึงนะคะ ปลูกเป็นทั้งไม้ประดับ แล้วก็สามารถกินได้ด้วยเนาะ นี่ค่ะ เขาก็กำลังเลื้อย แล้วก็ ตัวนี้ก็คือมันแก้วนะคะ มันแก้วนี่คือเราปลูกกินใบ ใบมันแก้วนะคะ ทำกับข้าว ทำเมนูอะไรก็อร่อยมากๆนะคะ อร่อยมากๆ แม่เจี๊ยบก็ ปลูกเยอะมากเลยนะคะ เพราะว่าชอบกินใบมันแก้วมากๆ ผัดไฟแดงก็อร่อยนะ เหมือนผักบุ้งไฟแดง ผัดน้ำมันหอย แถมหัวยังกินได้นะคะ อันนี้ก็คือเป็นพวกผักบุ้งพวก ต้นกล้าผักนะ ผักกวางตุ้ง ต่างๆอะเนาะ ที่เมล็ดเขาหกนะคะ แม่เจี๊ยบก็เลยกวาดแล้วก็เอามาเทใส่ในนี้ เขาก็งอกขึ้นมา ก็ปลูกแซมกันไปนะคะ กระถางเดียวให้ได้เยอะๆเนาะ เราก็หา อ่า หาที่ที่เหมาะสมให้เขา เพราะว่าถ้าด้านล่างก็คงปลูกไม่ได้ เพราะว่าแดดนะคะ มีบางที่ที่แดดน้อยอ่ะ แดดไม่เต็มวัน แต่มันก็ยังปลูกไม่ได้เหมือนเดิม เพราะว่ามันก็แดดเยอะกว่าด้านบน ด้านบนนี่คือแดดจะน้อยมาก ประมาณ สามสิบเปอร์เซ็นต์ คือไม่ค่อยจะมีเท่าไหร่เนาะ เหมือนจะมีหินเนาะด้านล่าง ด้านบนตรงนี้นะคะ แดดน้อย ถ้าปลูกพวกกวางตุ้งหรือปลูกผักที่เขาต้องการแดดมากๆอ่ะ มันไม่ค่อยจะรอดนะ มันจะออกเหลืองๆนะคะ แล้วก็ เอ่อ จะไม่ค่อยโต เพราะฉะนั้นพวกนี้ต้นกล้าพวกนี้เราก็ไม่ได้หวังนะคะ ไม่ได้คาดหวังว่าจะได้กินเนาะ คือเมล็ดมันร่วงเราก็คือเอามาเทใส่เฉยๆนะคะ แต่ถ้าโตขึ้นมาให้เราได้กินก็ถือว่าเป็นกำไรเนาะก็จะประมาณนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะหาที่ปลูกที่อื่นด้วยเนาะ ตัวนี้ก็จะมีมะเขือนะคะ เป็นมะเขือ มะเขือเปราะแต่คาดว่าน่าจะไม่โต เพราะว่าต้นมะเขือเปราะต้นนี้มันไม่ได้โดนแสงนะคะ ก็คืออยู่ในร่มเนาะ เขาก็จะอยู่ในร่มแล้วก็ไม่ได้รับแสงเต็มวันนะคะ ก็ทำให้ต้นไม่โตประมาณนี้ได้หนึ่งเดือนแล้วนะคะ แล้วเราก็จะมาปลูกใส่ตรงนี้นะคะ ตรงนี้ก็คืออยู่ตรงระเบียงเนาะ อันนี้ก็ได้รับแดดประมาณ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ นะคะ แต่ก็ยังน้อยกว่าด้านล่างอยู่ ก็ถือว่าปลูกได้นะ โอเคอยู่นะ ปลูกกินนะคะ ลองดูเนาะตัวนี้ไม่มีรากนะ แต่ก็ลองดูเนาะ เผื่อเขาจะติดนะคะ ปลูกเสร็จเรียบร้อยแล้วเนาะ เดี๋ยวรดน้ำหน่อยนึงนะคะ บนระเบียงจะไม่รดเยอะนะคะ เพราะว่า มันจะไม่โดนแดดเนาะ ถ้าเกิดเรารดเยอะมันจะทำให้เป็นเชื้อรานะคะ ดินจะเป็นเชื้อรา เพราะว่า แดดส่องมาไม่ถึง เราก็รดหน่อยๆ พอชุ่มก็พอ อืม รดที่นี่หน่อยนึง แค่นี้ก็พอแล้วเนาะ เดี๋ยวเราค่อยมาลุ้นกันนะคะ ตอนที่ต้นเขาโตแล้วไม่รู้ว่าจะเหลือรอดสักกี่ต้นเนาะ เพราะว่าเราไม่ได้แช่น้ำให้เขารากงอก ปีที่แล้วอ่ะ เราปลูก สองปีที่แล้วแล้วกันนะคะ สองปีที่แล้วที่ปลูกอ่ะ สวยมากนะคะ เต็ม เต็มกระถางเลยนะ แต่ตอนนั้นน่ะเราก็แช่น้ำเนาะ เราก็ปลูกตอนช่วงหน้าร้อนไม่ได้ เออ ปลูกช่วงหน้าหนาวนะคะ ไม่ได้ปลูกตอนช่วงหน้าร้อน ต้นเขาจะสวยมากนะคะ ปลูก อ่า สะระแหน่แล้วก็ผักชีใบเลื่อยได้งามมากๆนะ สองปีที่แล้ว เพราะว่าเขาไม่ ไม่ได้เจอแดดนะ เราปลูกในบ้านแล้วก็เปิดไฟให้เขานะคะ ตอนนั้นเรายังไม่มีระเบียง ยังไม่มีที่ปลูกผักนะคะ เราก็ปลูกในบ้านแล้วก็ เปิดไฟให้เขา เขาก็อยู่ได้นะคะ จน จนถึงเรากลับเมืองไทย กลับมาก็ตายนะคะ ก็เลยต้องมาเริ่มปลูกใหม่เนาะ แต่ว่าปีที่แล้วปลูก ไม่ติดนะคะ ปีที่แล้วปลูกอ่ะ คือเน่า แห้งแล้วก็ตายหมดเลย ไม่ได้สักต้นนะคะ ก็เลยมาลองปลูกใหม่อีกทีนึงเนาะ ลุ้นไปด้วยกันนะคะ